อันนี้เรียกว่าอะไรนะ Grand Manez
ใช่
ใช่ไหมอันนั้นคือตึกอะไร
อันนั้น
อันนั้นคือออฟฟิศใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ Grand Manez
กองไม่แน่อยู่ในโครงการของพัฒนาเนาะ
ออฟฟิศกองเมเน่ ใช่
เดินไปไหนเดินไปบ้านคุณโทนี่ไหมล่ะไปไหม
ก็ไกลนิดนึง แต่ว่าไปตรงนี้ก่อนก็ได้
มันมาไกลมันจะใกล้ไหมล่ะตั้งแต่ มัน เป็นอะไรนะตัดตรงนี้ที่เป็นที่ดินจัดสรรใช่ไหม
ใช่แล้วก็ มีขายแล้วก็บางคนก็ปล่อยบ้านเช่า
อ้าวเหรอในนี้มี คือเขาก็ปล่อยเช่าด้วยใช่ไหม
ก็มีอยู่
อ๋อนี่ที่ดินจัดสรร ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นต้นไม้นะ
ไร่ละเท่าไหร่นะรู้สึกจะ6 ล้านขึ้นไปปะ
น่าจะประมาณนั้นมั้ง หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แดดเปรี้ยงเหมือนกันเนาะพี่
ค่ะเยอะมีแล้ว
ใช่
มีบ้านลูกค้า
ใช่ อันนี้บ้านลูกค้า เขาก็ทำสวยดีนะ
สไตล์ในนี้ที่เป็นสไตล์อังกฤษเนาะ
ประมาณนั้นแหละมั้ง ตรงนั้นเขาก็กำลังก่อสร้าง
เหมือนเขาจะ ส่วนอันนู้นอะไรนะ
เขากำลังก่อสร้างกันอยู่
ตอนนี้กำลังจะเดินไปบ้านคุณโทนี่รากแก่น ตั๊กเคยเจอคุณโทนี่ยัง
โอ้โห ไม่ใช่แค่เจอ ขับรถเล่นกันด้วย
อ้าวเหรอมากับใครมากับแก้วไหมมากับแฟนเขาไหม
จริง ฮะ ใช่มากับแฟนเขา แล้วก็มีพวกหลานเขาด้วย
นั่นใช่ไหมบ้านคุณโทนี่
ใช่ อันนี้หนูบ้าสวยดีเหมือนกัน
เนาะสวย
วันนี้อากาศดี ตอนเช้าอะนะ
แต่ตอนนี้รู้สึกแดด
แดดเปรี้ยงนี่ เมื่อวานนะฝนตกทั้งวันเลย
ค่ะย่างขับรถมาก็ตก
โอ๊ย โอ๊ย ก็เดินไปเรื่อยๆนะ
ตรงสะพานก็จะมีดอกไม้ด้วยนะคะสวยมากอันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
สวยมาก
ใครรู้จักก็คอมเมนต์มาด้วยละกันนะครับ ไว้ แดด สะท้อนนะ ตัวพี่ดำไปแล้ว
ตามเหรอ
ก็ไม่ได้ดำมากเลย โอ้แสงจ้าเกิน
ตอนนี้ในโครงการวันนี้เพิ่งอะไรนะลูกค้าเพิ่ง
มา